ดังเป็นดังเลยอู้คุณนะโดงเป็นโดวงดวงตัวหน่อยๆมันในดังเพื่นนะอุ้ยก็อุ้ยกอนค่ำนั่นนี่ได้ก่อนพอคุณแม่เลยเพว่าพอก็แม่เป็นกนาตาดีนะเฮ้พี่น้องอยู่กมแบบสบัสดีสวัสดีพอแม่พี่น้องืันนี้ก็มาพอ่วยคือเก่ากับสาวล่าคนเี็นดีมือนี้สิพ้าพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้งเพื่อนหรือว่ามูเนาะ ภาษาไทยเกินเพื่อนภาษาลาวเ็เหมือนมูเนาะซึ่งเป็นมูข่อยเองหัวจัก,กันแต่หน่อยหน่อยพี่น้องเพื่อนขอดลูกแด้ประมาณสามสี่เมืองนี่แหละพี่น้องเลยเพื่อนไปขอดอยู่โรงพยาบาลอยู่ในเมืองเนาะหรือว่าห้องหมอและเพื่อนน่ะมาอยู่กำรรอ,รรอ,อยู่บ้านเนาะก็เลยอยากทายให้พี่น้องเบื่องเนาะว่าหลังจากคนลาวที่ขอดลูกแล้วหรือว่าออกลูกแล้วเพื่อนอยู่กำอยู่ไพ่แบบดังเดิมของคนลาวเป็นแบบไดเนาะ เพราะว่าข่อยก็ยังบ่ทันละเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบ,บิงง่งก็ไปเบนะิ่งไปส้มน้ำกันได้เนาะว่าเพิน่นสิอยู่กินแบบใด้เนาะพี่น้อง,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 งเพิ่นสิได้ลูกผู้หญิงเปิ้ลทรายก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเข้าไปในบ้านเนะาะเพราะว่า เพื่อนเพื่อนกับโบเไกัป้านายพี่น้องเลยอยู่แถวแถวเขมบัดเนาะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิงเนาะกับไปเบิงไปส้มกันเนาะว่าเพื่อนอยู่กินแบบได้เพื่อนอยู่กับแบบดังเดิมของคนเหล่านะพี่น้องกับไปเบิงไปส้มกันได้เด้อไปบอกกันที่บ้านได้เด้อพี่น้องมาหอด้วยกันบ้านด้เด้อพี่น้องนี่เนาะเพป็นกะกลางแยงอ้อมแยงไว้เนาะเดี๋ยวเขาไปเบิงข้างในกันเลยเนาะพี่น้องมากคับคุณอาเดี๋ยวเขาไปเบิงน้ำกันเลยนี่พี่น้องมาเบิงน้ำกัน มาเบิ่งเลยว่าเพิ่นมานผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะรุนเดียวกันได้หน่พี่น้องจะเอู๋๋หนาตาดีแห้งนี้หนาตาดีคือแม่แห้งนี้ผู้หญิงหรือกระเทยเลยผู้ชายจะขึ้นหรือดิโอ๊งเอาง่ายอยู่เฮ้ยพี่น้อ,อ,นอ,อง ตะแพงแห้งนี่มาดีมาดีอู้นาตาดีคือพ่อคือแม่เลยเพราะว่าพ่อก็แม่เป็นกัะนาตาดีนะนัยยเนี่พี่น้องอยู่กรรมแบบดังเดิมของพวกเราก็ประมาณนี้นะดุลุ่มเลยเหมือนจังหมอเลยกินน้ำห่อนนะหมอแล้วอือนี่ต้มน้ากินน้ำห่อนดุนเดียวกันพี่น้องเลยดุนเดียวได้ดิเอ้าเนี่ยมันเป็นหยาดกล่องบอสอะ

กาไปเบิ่งแม่หนงนะุนปเบิ่งหองนไปเบงหยไหมนอันห็นแต่อนแม่เธออนโพลงเพอ่ะบงเมดุออนสดำหอนกเมเบงเมียนบงเมียนอนาคตงที่เฮา กินมื่นหนึ่งให้เบืได้ไหมหมอเลยเนาะหากเพียงเลย่ตมยาดีี่หายได้แดบ่้านยอจะติดนี้เนาะทั้งเทิงกับแบบว่าเอาแเฮเฮ้กวมแบบว่ากัน Kinh <laughs> <laughs> <cả> <laughs> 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 à, có viên này, kìa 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 ลูกเพอนนั้นหูหูนะนอนแบบ,บ,บเบชื่อได้ได้นองเ้ยแ่บัว่ากินนุ่มมันนี่น้กอกก็แม่นมนนนมนเนีนน่ออย แล้เธอกับนันอนพังเสียงอันนี้เลยเนะยาะอืมียมนอยู่เขาหุ้มตัวกินน,นะบ้านนี่นะอืมบปนดุกันเนอะไอเปิมกับ้ปนเป็ดเบียกป่ะส่ะอ๋อละอ๋อละผักแล้วของแนวเมียเปินออกดุเล้ คนนี่หูกอเยาวเจาหญ้าเคนนี่นี่นี่น้อหีกนขึ้นออกกลางคืนออเบนเลยออกกลางคืนกลางคืนกลางคืนสิบโมง่ไหมกออขอไปดเเจบ่ายสองบ่ายบ่าสองเ หอดสีม่งนอนใส่ออกซิมันบมม่แห้งดิให้ใจตักเบาจนไปหอดเก่ามงขืนถอดออกซิออกกัซักยาใส่ที่เราสักยาไห้ซักยาไห้มันส่วนบินิบมงอิมงชิมงเช่าสององอพอปะมาณสองหมือนสองคืนเอาอันเม่อีกอย่างกับแบบ่าเม่เพวอสาวนี่เนาะเฮ้ยเนาะน่กองหย่างเนาะ นักเ่ยข้างแลสลูกเธอเหนไหมอันนี้ไหนศีลสองเฮ้ยของอุดมสมบูรณ์แม่เลี้ยงลายพังมูซ้อนสุพังนี่กันจังไรแบบว่าแบบว่าเวลามูซ้อนสุพังเหมืนบุด้คิดีเอกได้ไดยลูกค่ะแบบก็จะซ้อนสุพังเลยว่าความเจ็บความเพียงขนาดเวลาออกลูกกันเลย ออกแล้วเห็นดูก็มีแห้งดีใจเนาะดีไข้ย,ยุ่บหนาวนเลยเนาะขั้นว่าอากาศหนาวหนาวอยู่กำนะอุย้ยอ,อืมไข่แต่อากาศล,ละว่าพอดีฮะน,นีน่คนนำห่อนยางเดียวพี่น้องเอ้ยอเลี้ยงเลี้ยง <c ười> คุณพอเลี้ยง,ค,งคุณดู ูเปอนพ่อลูกอ่นอ,กอนแล้วตะกี้ก็เป็นผู้บ่าวอยู่วันนี้เป็นพ่อลูกอ่อนล้วเด้อไอ้เพีอนอ็มพันเสียงจกักเงียบกับพ่อพังอยู่เนาะพ่ออยู่อยู่พันเสียงจักนังขึ้นมาเลยโอ,อยากขั้นละหน้าอ่ะนะนประมาณนี้แล้วพี่น้อเลยเที่ยวกีตาร์ดําห่อนอยู่แล้วแม่ดูกออน อยากให้แพ้เขาดีไว้เขาแบบขึนได้ลายเนาะเหมือนหนึ่งวันสามสี่มงแห้งดีก็นจะวาตีนนะอุ้ยตีนแดงๆเบื้งเบิ้งเบื้องเบื้งเฮ้ยเป็นก็อุ้ยก่อนค่ำนั่นนี่ได้ก่อนค่ำนั่นนี่พี่น้องก่อนค่ำเบื้องแม่หแม่เบิ้งแม่เด้อ เออเป็นห่วงเปินลไปอยากไปอยากห้ทายเป็นไรด้เนี่ยเแม่นาดีมากลองออแล้วพออยากห้บไอยากหายทายเอากลองทายนะเพิ่นหาดนดังเป็นดังเลยโอ้คุณนะโดวงเป็นโดวงดวงต่หน่อยหนึอยดูนแดงเพนะอุ้ยเดนเอ้ย ทายเนื้อเอเดนเนื้ออ้ยนุ่มเบิร์ดแหละพอ,อนุ่มเบิร์ดแล้ว,อมเ,มอลวออเอเดนเอเดนคนหู